สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ใกล้ถึงจุดล้างบางแล้ว อาจารย์ศิโรตม์ฟาดแรง ประยุทธ์ผิดพลาดซ้ำซาก ย้ำว่าอีกไม่นาน ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ พิธีกรข่าว Overview ทาง Voice ที วี เผยแพร่บทความเรื่อง ใกล้ถึงจุดล้างบางแล้ว มีเนื้อหาดังนี้ สองสัปดาห์แรกของการปิดแคมป์คนงาน ผ่านไปโดยไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ตัวเลขผู้ตายหลัก ห้าสิบ ราย และติดเชื้อราว สี่พัน กว่าๆ เมื่อเริ่มปิดแคมป์ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ลุกลามเป็นการตายหลักร้อย และติดเชื้อราว เก้าพัน เศษๆ เมื่อถึงกลางเดือนกรกฎาคม ซึ่งเท่ากับทุกอย่างสูงขึ้นกว่าหนึ่งเท่าตัว นอกจากคนตายและคนติดเชื้อจะเพิ่มขึ้น สวนทางกับแผนของคุณประยุทธ์ จันทร์โอชา และสบค การปิดแคมป์ยังทำให้คนงานแห่กลับบ้าน จนการระบาดกระจายตัวไปจังหวัดต่างๆอย่างกว้างขวาง ผลก็คือหลายจังหวัดที่ผู้ติดเชื้อเป็นศูนย์ กลับพบการติดเชื้อ และหลายจังหวัดถึงขั้นต้องสร้างเตียงสนามขึ้นมาเลย สองวันหลังการประกาศปิดแคมป์คนงาน ตัวเลขผู้ติดเชื้อในต่างจังหวัดพุ่งพรวดสู่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ราย ซึ่งเกือบเท่าผู้ติดเชื้อวันเดียวกันในกรุงเทพและปริมณฑลที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบแปด รายจากนั้นตัวเลขก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังจากวันที่ สาม กรกฎาคม จนผู้ติดเชื้อต่างจังหวัดเพิ่มจากหลัก สองพัน เศษๆ สู่เขต สี่พัน มองในภาพรวม การปิดแคมป์คนงานในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งผลให้เชื้อระบาดต่างจังหวัด เหมือนการสั่งปิดธุรกิจต่างๆในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนอาจเป็นนโยบายที่ตั้งใจให้ต่างจังหวัดรับภาระดูแลผู้ติดเชื้อจากกรุงเทพมหานครเพียงแต่รัฐไม่กล้าพูดตรงๆ หรือรับผิดชอบโดยออกแบบการส่งตัวคนให้เป็นระบบไปเลย เท่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ โรงพยาบาลต่างจังหวัดหลายแห่ง พัฒนาระบบดูแลคนติดเชื้อที่เดินทางจากกรุงเทพมหานครกลับบ้านขึ้นแล้ว ผมพบคนป่วยหลายรายที่อยู่กรุงเทพแล้วหาเตียงไม่ได้ จนใช้วิธีเดินทางกลับบ้าน โดยบอกหมอตรงๆ เพื่อให้แนะนำว่าต้องทำอย่างไรเพื่อไม่ให้เชื้อลามระหว่างเดินทาง ตรงกันข้ามกับคำพูดคุณประยุทธ์ว่าปัญหาทุกอย่างกำลังดีขึ้น ทุกสัญญาณชี้ว่าคุณประยุทธ์บริหารโควิดจนทุกอย่างเลวร้ายลง จำนวนเตียงสนามที่ทยอยเพิ่มขึ้น คือหลักฐานว่าคนป่วยมากจนล้นระบบสาธารณสุข เช่นเดียวกับการระดมนักศึกษาจบใหม่ และแพทย์ด้านอื่นๆมาช่วยปฏิบัติงานคุณประยุทธ์ล็อกดาวน์ สิบ จังหวัดเพื่อหยุดการระบาด ซึ่งแค่ปิดแคมป์คนงานยังไม่พอ แต่สัปดาห์แรกของการล็อกดาวน์เต็มไปด้วยการตรวจพบคลัสเตอร์ขนาดใหญ่ ขณะที่จำนวนผู้ป่วยซึ่งติดเชื้อหาโรงพยาบาลไม่ได้ ตายคาบ้าน และป่วยอาการหนักในโรงพยาบาล ก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่องจนปัจจุบัน จากการประเมินของหมอที่ไม่ได้เกาะอำนาจรัฐจนมีอิทธิพลในสบค คนไทยมีโอกาสตายวันละร้อยและติดเชื้อครึ่งล้านภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้า นั่นเท่ากับว่าหมอที่เป็นหมอจริงๆ ไม่ใช่หมอแบบเวชบริกร ประเมินว่าตัวเลขคนตายและคนติดเชื้อหลังกรกฎาคมไม่มีวี่แววลดลงเลย ล็อกดาวน์จะลดการระบาดได้หรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลบริหารสถานการณ์ช่วงล็อกดาวน์อย่างไร เพราะประเทศที่ล็อกดาวน์ลดการระบาดได้ก็มี แต่ประเทศที่ล็อกดาวน์แล้วเชื้อพุ่งไม่หยุดก็มาก ตัวอย่างเช่นมาเลเซีย ซึ่งล็อกดาวน์ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม กลับมีผู้ติดเชื้อ ห้า หลักที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ขณะที่ไทยมีคนฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มแล้ว แค่ สามล้านสามแสน หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากร มาเลเซียมีคนฉีดวัคซีนครบแล้วถึง สามล้านหกแสนแปดหมื่น เท่ากับ สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของประชากร แต่ก็ยังเกิดการระบาดไม่หยุด โอกาสที่การล็อกดาวน์ของไทยจะทำให้การระบาดของเชื้อหยุดลงทันทีใน สิบสี่ วัน จึงไม่มีทางเป็นไปได้เลย กองหนุนรัฐบาลชอบพูดว่าล็อกดาวน์คือแผนการที่เจ็บแล้วจบ เหมือนจีนควบคุมการระบาดโดยปิดเมือง อย่างที่เรียกว่าอู่ฮั่นโมเดล แต่ที่จริงการปิดเมืองไม่ได้ทำให้เชื้อหยุดโดยตัวเอง หากไม่มีการตรวจเชื้อแล้วแยกผู้ติดเชื้อไปกักตัวอย่างกว้างขวาง ซึ่งรัฐบาลไทยไม่เคยทำตั้งแต่ต้นจนปัจจุบัน ตรงกันข้ามกับอู่ฮั่นโมเดลที่จีนปิดเมือง ปูพรมตรวจเพื่อแยกผู้ติดเชื้อจากชุมชน และส่งข้าวปลาอาหารดูแลผู้ถูกกักตัวอย่างดี รัฐบาลไทยล็อกดาวน์โดยไม่มีการปูพรมตรวจผู้ติดเชื้อ ดูแลผู้ถูกกักตัวอย่างบัดซบกรณีแคมป์คนงาน และล็อกดาวน์เป็นแค่เคอร์ฟิวที่สร้างความลำบากในชีวิตประชาชนจนๆ คนไทยทุกคนรู้ว่าจีนล็อกดาวน์โดยห้ามคนทั้งเมืองออกไปไหนเลย ส่วนรัฐบาลล็อกดาวน์โดยห้ามรถเมล์และรถแท็กซี่วิ่งหลังสามทุ่ม รวมถึงห้ามรถทัวร์วิ่งเข้าออกจากกรุงเทพล็อกดาวน์แบบนี้จึงเป็นล็อกดาวน์ที่คนมีรถยนต์ส่วนตัวไม่ถูกควบคุม แค่ลำบากนิดหน่อยเวลาเจอด่านเท่านั้นเอง การล็อกดาวน์แบบรัฐบาลทำให้คนจนและคนไม่มีรถต้องเร่งกลับบ้านก่อนหนึ่งทุ่ม เพราะเดี๋ยวรถหมดต้องจ่ายค่าแท็กซี่ให้ถึงบ้านก่อนสามทุ่ม ออกนอกกรุงเทพไม่ได้ ส่วนคนมีรถก็เดินทางเข้าออกกรุงเทพไปกินข้าวที่หัวหิน อัมพวา ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ตามปกติจนทำให้เชื้อระบาดต่อไป แม้รัฐบาลจะประกาศว่าคนไปจากพื้นที่เสี่ยงต้องถูกกักตัว สิบสี่ วัน แต่ความจริงคือไม่เคยมีคนกรุงเทพที่ไปหัวหิน ชะอำ อัมพวา ชลบุรี และที่อื่นๆ ถูกกักตัวทั้งที่นั่นและที่นี่ หลังการเดินทางแล้วเสร็จ คนรอบตัวผมเองที่ทำแบบนั้นก็มีไม่น้อย ล็อกดาวน์แบบนี้จึงไม่มีผลเลยต่อการหยุดเชื้อจริงๆด้วยวิธีล็อกดาวน์แบบรัฐบาล ชลบุรี และฉะเชิงเทรากลับมามีผู้ติดเชื้อเพิ่มวันละ สาม ถึงสี่ร้อย จนเกิดคลัสเตอร์ผู้ติดเชื้อใหม่ตามชุมชนและโรงงานต่างๆมากขึ้นจนเหลือแค่จะเป็นจังหวัดอันตรายแบบกรุงเทพมหานครหรือไม่เท่านั้นเอง หัวใจของล็อกดาวน์คราวนี้คือซื้อเวลาให้ระบบสาธารณสุขไม่พินาศกว่าปัจจุบันเพราะจำนวนคนไม่มีเตียงคนตายคาบ้านโรงพยาบาลปิดวอร์ดคนท้องที่หาหมอไม่ได้และอื่นๆคือหลักฐานว่าระบบไม่ทำงานอย่างที่ควรเป็นและสังคมเป็นฝ่ายรับภาระปกป้องระบบจากความล้มเหลวของรัฐบาล รัฐบาลประกาศว่าล็อกดาวน์รอบนี้เริ่มต้นที่ สิบสี่ วัน แต่ความจริงคือระดับการระบาดขนาดนี้ทำให้การล็อกดาวน์ไม่มีทางจบใน สิบสี่ วัน ไม่ต้องพูดถึงวิธีล็อกดาวน์ที่คนมีเงินไปไหนได้ตามใจ คุมแต่คนไม่มีรถ รวมทั้งไม่ปูพรมตรวจเชื้อ ซึ่งเผลอๆอาจทำให้แม้แต่การซื้อเวลาก็อาจทำไม่ได้ด้วยซ้ำไป มาตรการเยียวยาของรัฐที่จ่ายเพิ่มแค่ สองพันห้าร้อย น้อยไปในการบรรเทาความเดือดร้อนของคนที่สายป่านใกล้หมด ไม่ต้องพูดถึงคนที่อาจหมดไปแล้ว สิ่งที่รัฐบาลควรทำจึงได้แก่การเร่งนำเข้าวัคซีนและฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุด ระยะเวลาในการล็อกดาวน์จะได้สั้นลง จนคนไม่เดือดร้อนหนักเท่าปัจจุบัน ไม่ต้องเถียงแล้วว่ารัฐบาลประยุทธ์บริหารวัคซีนมีปัญหาอย่างไร แม้การยกเลิกฉีดซิโนแวคสองเข็มมาเป็นฉีดสลับยี่ห้อจะเป็นการแก้ปัญหาที่ดี แต่ต้องยอมรับว่าวิธีนี้เกิดจากการไม่มีวัคซีนที่ดีหลายยี่ห้อในระบบ และวัคซีนที่รัฐบาลเอาเงินคนไทยไปอุดหนุนอย่างแอสตราเซเนกากำลังสร้างปัญหาขึ้นมาแอสตราจากโรงงานไทยส่งมอบวัคซีนต่ำกว่าที่วางแผนเกือบครึ่ง และถ้าเชื่อที่นักวิชาการบอกว่าแอสตราต้องฉีดห่างกัน สิบสอง สัปดาห์ แปลว่าต้องใช้เวลา สาม เดือนกว่าคนฉีดแอสตราโดสแรกจะได้โดสที่สอง เท่ากับคนไทยต้องอยู่กับไวรัสสายพันธุ์เดลต้าโดยป้องกันตัวเองไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราว สาม เดือนเมื่อคำนึงว่าคนไทยส่วนใหญ่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเข็มแรกเลย โอกาสที่ไวรัสเดลต้าจะระบาดแรงต่อก็ยิ่งชัดเจนขึ้นไปอีก หรือต่อให้คิดถึงคนราว สิบ ล้านที่ฉีดซิโนแวคเป็นเข็มแรกไปแล้ว หมอไทยก็ยอมรับว่าซิโนแวคภูมิตกจนในที่สุดจะป้องกันสายพันธุ์เดลต้าไม่ได้ด้วยเช่นกันเท่าที่รัฐบาลระบุกว่าที่วัคซีนซึ่งป้องกันไวรัสเดลต้าจะมาถึงไทยก็ไตรมาสสี่กว่าจะได้ฉีดครบสองโดสก็คงปีหน้านโยบายวัคซีนของคุณประยุทธ์จึงทำให้เราเป็นประเทศที่คนหลายสิบล้านเผชิญไวรัสดุโดยไม่มีอะไรป้องกันตัวหรือไม่ก็มีเสื้อเกราะที่อ่อนเกินไปสำหรับการโจมตีของศัตรู นโยบายรัฐที่ผิดพลาดทำให้เรามีวัคซีนที่สู้โควิดสายพันธุ์เดลต้าไม่ได้ การระบาดที่เพิ่มขึ้นจะทำให้เราต้องเผชิญมาตรการล็อกดาวน์นานขึ้นไปอีก การเยียวยาที่ต่ำทำให้ความไม่พอใจรัฐบาลรุนแรงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และทั้งหมดนี้คือวงจรอุบาทของรัฐไทยที่จะเป็นไปแบบนี้จนถึงสิ้นปี ไม่เคยมียุคไหนที่คนทั้งประเทศสาปแช่งนายกคนเดียวแบบนี้มาก่อน ความเกลียดชังรัฐบาลกลายเป็นนอม จนทำให้การอวยรัฐบาลกลายเป็นเรื่องน่ารังเกียจ สังคมไทยกำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่การล้างบางระบอบประยุทธ์ระลอกใหญ่แน่ๆ จนรออีกไม่นานก็จะถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ย้ำว่าอีกไม่นาน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ